สวัสดีค่ะ ใครที่ตามหางานก้านเบรกแต่งนะคะ ลูกค้าสำหรับเวฟนะลูกค้านี่ หนูมีด้วยนะคะพี่ๆนี่
สาม
เป็นงานก้านเบรกเวฟแบบนี้เลยนะคะเป็นงานแต่งแบบนี้นะ
พ่อเขาเขียนแล้วนี่ พ่อเขาเขียนแล้ว เอาแก้วมาทางเราแต่
มีในตะกร้านะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้มารีวิวสักเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าเพราะว่ามันอยู่ในโกดังนะคะ พี่ๆหนูไม่ค่อยได้เข้าไปในโกดังสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นสีแดง มันสีเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ สีแดง สีทอง แต่สีแดงเหลือน้อยแล้ว สีแดงเหลือแค่สามก้านนะคะ ราคาเบาๆค่ะลูกค้าหนูไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ลูกค้าลองกดดูในตะกร้านะ นี่สวยนะทุกคน โอ้โหฟิลเตอร์หลุด <laughs> นี่เป็นงานก้านเบรกแบบนี้นะคะ เวฟทุกรุ่นใส่ได้นะลูกค้านะ ใครจะกดกดไปได้เลยเป็นสปริงแบบนี้นะเนี่ย แบบนี้นะคะ ลูกค้า ใครอยากได้งานกะอุ้ยหนีบมือเลยนั่นนะ ใครใครอยากได้งานก้านเบรกแต่งแบบนี้นะคะ ลูกค้า
เขียนจะดี
จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สต็อกเยอะสต็อกแน่นจ้า